ฝีมือใครเนี่ยอ๋อ
อืม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจะดีนะเลี้ยงหอยอะไรนะเพราะอะไรหอยแครง
เกลี้ยงทุกจาน
ข้าวปูมีเงินมา
โอ
จะทำของเพิ่มหืม
้
มามา
อะไร
โหวันนี้มีอาหารทะเล
เจ้าการทำนี่เหรอ
นี่ไงกุ้งผัดหน่อไม้ฝรั่งก็เป็นอาหารทะเล แล้วก็หอยแมงภู่นี่ก็อาหารทะเล ป่นปลาทูนั่นก็อาหาร
หอยแมงภู่ยังเหลืออยู่
ผักแบบนี้นะเนี่ย
ทะเล
ซึ่งหนึ่งเด้อ
ผักแบบนี้นะอยากปลูกได้
อืมไปหาเปิดบังนู้
อันนี้เขาเรียก อันนี้คะน้าใช่ไหม
เขาต้องปลูกใส่กล่องนะ
คะน้าอะไรนะ
ใส่น้ำนะนะ
เหรอ
เขามีกล่อง
คะน้าฮ่องเต้เหรอ
ใส่น้ำ
เอา
อืม
แล้วก็มีบล็อก
มาอีเด้อปุ๊
เฮ้ย ไม่ใช่คะน้าฮ่องกง
อืมอะไรแม่
เออใช่คะน้าฮ่องกงนะ
เราเสื้อกะละมังมาโลดยืดซึ่งเนาะเอามาเลย
โอ้น่าทานทุกอย่างเลย
มันอยู่ร้านเดียวกันกับหน่อไม้ฝรั่ง
อืม
เขาใช้คนละครึ่ง
อืม
เราไปซื้อใช้คนละครึ่งทำซื้อกับข้าวมันเสือ
ป้าแตงแล้ว อืม
ใช่
อืม
ตลาดบายพาสอ่ะ มันมีให้เลือกหลายร้านเลย มีเกือบทุกร้าน
มีเยอะแยะเลยเนาะ
อืม
คนละครึ่งนะ
พ่อเห็นอะไรรู้ไหม
เป็นอะไร
พ่อเห็นกี่ล้อ
หมอ
อืมพ่ออยากเอามาป่น
บ่
จอมแพง
กิโลเซนอ่ะ
กุ้งผัดหน่อไม้ฝรั่งอันนี้เป็นอาหารระดับภัตตาคารเลยนะเนี่ยคุณผู้ชมฝีมือใคร
เป็นมือแอนแอน
อันนี้
ว้าวไม่ธรรมด
แอนแอนหมดเลย
แอดมินแอน
า โอ
แม่แค่ผลประทูให้
้ สุดยอดสุดยอดวันนี้นะ
อืม
ของแซบของแซบนะฮะ
เร็ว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 
ของแซ่บของแซ่บ
มาเด้อได้กิน
ใครมาช้าไม่ทันเด้อหมดเด้อ
วันนี้กับข้าวเมืองกรุง
กับข้าวเมืองกรุงนะมาเด้อ
มีอะไรบ้างเมืองกรุง
ขึ้นจะผักมากินสิ
บินโดรนบินโดรน
จ้า
นี้
อืม
นี่นะคะ
พ่อเห็นเขาปลูกแล้วงามงามเลยค่ะอยากปลูกได้เนาะอืม
มีหอยด้วย
ลองปลูกแล้วมันไม่ขึ้น
โอเคปะตุ้มโฮมกันจ้า
นี่ทำนี่บ่
ตอนแม่ตอนตอนที่พระ
หน่อไม้จะบอก
ตอนที่พระอะไร
บ้านค่อยนะปลูกงาม
ปลูกอะ
หืม
ดินน่ะเหรอ
อันนี้แหละ
พ่อปู
ไม้เพชรปลูกแบบนั้นสมัยนั้นเด็กขาย
พ่อปูมีเงินมา
โอ
จะทำมันก็หืม
้
มามา
อะไร
โหวันนี้มีอาหารทะเล
เจ้าการซ้ำนี่เหรอ
นี่ไงกุ้งผัดหน่อไม้ฝรั่งก็เป็นอาหารทะเล แล้วก็หอยแมงภู่นั่นก็อาหารทะเล ป่นปลาทูนั่นก็อาหาร
หอยแมงภู่ยังเหลืออยู่
ผักแบบนี้นะเนี่ย
ทะเล
ซึ่งหนึ่งเด้อ
ผักแบบนี้นะอยากปลูกได้
อืมไปหาเปิดบังนู้
อันนี้เขาเรียก อันนี้คะน้าใช่ไหม
เขาต้องปลูกใส่กล่องนะ
คะน้าอะไรนะ
ใส่น้ำนะนะ
เหรอ
เขามีกล่อง
คะน้าฮ่องเต้เหรอ
ใส่น้ำ
อืม
แล้วก็มีบล็อก
เอามาอีเด้อปุ๊
เฮ้ย ไม่ใช่คะน้าฮ่องกง
อืมอะไรแม่
เออใช่คะน้าฮ่องกงนะ
เอาเสื้อกะละมังมาโลดยืดซึ่งเนาะเอามาเลย
น่าทานทุกอย่างเลย
มันอยู่ร้านเดียวกันกับหน่อไม้ฝรั่ง
อืม
เขาใช้คนละครึ่ง
อืม
เราไปซื้อใช้คนละครึ่งทำซื้อกับข้าวมันเสือ
ป้าแตงแล้ว อืม
ใช่
อืม
ตลาดบายพาสอ่ะ มันมีให้เลือกหลายร้านเลย มีเกือบทุกร้าน
มีเยอะแยะเลยเนาะ
อืม
คนละครึ่งนะ
พ่อเห็นอะไรรู้ไหม
เห็นอะไร
พ่อเห็นกี่ล้อ
หมอ
อืมพ่ออยากเอามาป่น
บ่า
จอมแพง
กิโลแซนำ
จานละหนึ่งร้อยอ่ะ
อืม
ข้าวเหนียวก็มีนะจ๊ะ
ไม่แพงนะ ถ้าแพงเขาไม่เอามาขาย
อืม แต่สำหรับเราแบบแพง
แพง
เราจะไปฉีด
ไม่ร้อยไปไปซื้ออยู่บ้านห้าร้อยก็มันไม่ได้ฮอดร้อยตัวเลยประดาแล้วมีวันนี้นะ
อืมอันนั้นก็มันไม่ถึงอันนั้นก็มัน
ห้าสิบตัวนี่แหละร้อยหนึ่งนะ
อืม
ประมาณนี่แหละบ้านคนบุญกันเนาะ
อืม
ตอนห้าไปซื้อน่ะ
เจ็ดสิบตัวน้อยบางคน
เจ็ดสิบตัวร้อยอืม ก็ไม่ห้องร้อยจะเก้านะตัวละร้อยตัวละบาท
ถึง
เฮ้ยไม่ถึง เพราะว่ามันเป็นที่หายากแล้ว
หายเหรอ
พี่โปม
ไม่โปม
อ๋อตัวละบาทป่ะ
บอเจ็ดสิบตัวร้อยหนึ่ง
โอ้แพงบาทกว่า
บางคน
อืม ตอนนั้นนะบ้านเฮานะตอนฝนตกลิ้นนะ
เอามาทอดบ่มาป่นบ่
อ่า
เฮ้ยหก
แต่ตอนนี้ไม่แซ่บอ่ะ มันเบิดยามมันแล้ว
จิโปมมาแล้วเพื่อนบ้านหรือเปล่า
อืมนะเขาได้อะไรสองพี่น้องเนี่ย
อืม
ได้อะไร เข้ามาแหมมันได้ รู้แล้วว่าตรงนั้นนะมันได้
เออ
ไม่มีคนนั่งขยับมาลุงเสือหน่อย
วันหลังเราต้องต้องกินแต่เช้ากว่านี้ไม่ให้
มามามา
เมียวเอ้ย
มันมีแดด
เอาเอาผักมาผักสดมาหน่อย
อืมหนาวแล้วตากแดดนะ
อืม
โอ้นอนขบเลยเมื่อคืน
หนาวเพิ่งเมื่อคืนน่ะ
หนาวไหมอืม
ไม่
นอนกอด
ผ้าห่ม
ไม่เปิดพัดลมมา
ตัวเอง
นะ
สองวันแล้ว
เฮ้ยหน้ากับผ้าห่มต้องอีกพื้นหนึ่งละ
อืม
แมน
ไม่ไหว
เอายังเราผ้าห่มมา
อุณหภูมิลดเยอะมาก
ไม่ค่ะไม่เอาจะลม
สิบหกนะเสือ
ใช่
จนจนถึงวันที่เท่าไหร่นะ
เมื่อคืนน่ะนอนไปนอนมาคิดเห็นผ้าห่มมัน
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
คิดเห็นผ้าห่มมันป้าดาป้าเจ้าว่าผืนละสามร้อย
เมื่อเช้าตอนพี่ดูสิบเก้า ตอนพี่ไลฟ์สดอะสิบเก้า
หนาววันแรกก็หนาวเลยเนาะ
ไม่ไม่มันมันมันจะหนาวถึงวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบสามเนาะ
อืม
สิบเจ็ดนะเมื่อเช้าต่ำสุด
วันวันที่สิบเก้าลดเหลือสิบหกองศา
ป้าดา ที่นิกมานะเขาเปิดบนมืออย่างมันในวันเสาร์
อืม
เออ วันเสาร์วันอาทิตย์นะเปิดมันมื้อ
บอก
อ๋อเหรอ
พอดีเราเอาไปเลย
พี่อะพี่ยาอันนั้นมากินป่ะ
เออวัคซีน
นี่ไปส่งของ ไปส่งของแล้วก็ไปเลย
ยกของแล้วก็ไปเนาะอืมนะ
ไปนะ
เอามาไปฉีดวัคซีน
อันที่ยุโรนั่น
อืม
อันนั้นไปที่จะบ่
อันจะไปถามอันนั้นอยู่
มาที่ที่มาคือเดี๋ยวนี้บอก
อืมก่อน เพราะว่าก็ไปที่ก่อนเจ้ามือหนึ่งเด้
เนาะ
อืม มันลองซีกันเมื่อวาน
ฟรีๆเมื่อวาน อืม
เดินของไอ้หน่อยกับของพี่ยูโรแล้วพี่เอิญยัง
อืม
ปิ้ง อบอะไรไว้จ้าสุกแล้ว
มาแม่น้องปุ๊ อ่าเข้ามาเลยนี่นี่
อบอะไรไว้สุกแล้วลูก
มันจะออกไปกินอยู่
ไข่อบ
อ่ะป้า
มาบ้าน
อืม
โอ้โห
กันเข้าเปลี่ยนกันออก
อืมอย่างนี้อ่ะพวกอย่างนี้ย่าอิ่มแล้วใช่ไหมย่า
อิ่มแล้ว
โอเค
โอ้เขาลืมมันนี่นะ
อะไรพี่แม่นี่
หัวปลาทู
โอ้ยทำไมคุณมีปลาหมึกแล้วนั่นน่ะ
อ้าว
นิ่มไหมย่า
ไม่นิ่มเลย
ไม่นิ่มเหรอ
อืม
อบไหมอบไหมไฟมันมันไม่แรง
ผักเขียวผักคะน้า
เนี่ยมันต้องให้เป็นไฟแบบนี้นี่
อืม
ตอนเย็นตอนเช้ากินข้าวกล้อง
อืม
ตอนเที่ยงกินข้าวกล้อง
อืม
ตอนเย็นกินหมูกระทะ
อืมเมนูลดน้ำหนัก
อืม
ไม่หูไม่หวงนะคะ ใครอยาก
ไม่หวงสูตร
ใครอยากอืม
ก็ดูกินไข่สองลูก กินเกินอัตราแล้ว
เอย ตอนเย็นนี้
ไม่เขา
อัตราไหน
เขากินสองลูก
ตอนเย็นนี้มีผู้ใหญ่ใจะดีเลี้ยงหมูกระทะนะ
เช้าสองกาแฟดำหนึ่งไข่สอง
แล้วข้าวมีไหม
ข้าวมีน้อยนิดนึง
ว่านี่ไงมี
กล้องแล้วกล้อง
ข้าวกล้อง ถูกสูตร
มันตามสูตร
ใช่
ใช่ไหมแม่ดา
เดี๋ยว
อืม
ตอนเย็นผู้ใหญ่ใจะดีเลี้ยงหมูกระทะนะรู้ยัง
รู้แล้ว
อืม
มีคนซดน้ำในวันนี้จ้ะ
นี่เด้
สองคนนี่แหละเจ้าต้องนั่งหม้อเดียวกัน
ให้เวลากระจาไปนั่งอยู่ใน
แอนอยากกินอันนั้นอ่ะ
ด้วยกัน
เออ
หมูหมักงาที่ร้านเผือกวัดไทยฟู้ดอ่ะ
ไม่ใช่เอาหม้อไม่ฮะไม่ต้องเอาหม้อหมูกระทะนะเอาหม้อนะ
เมื่อวันเกิดก่อนจะไปยูโรซื้อ
อืม
หม้อมีหูอ่ะ
อืม
ร้านนั้นก็มีเนาะ
ต้มอย่างเดียว
อืม
ไม่ไม่
พี่เสือหมู
ต้มน้ำไม่ชอบสองคน
หมูหมักงาน
งาขาวหรืองาดำ
นะ
หมูหมักงา ร้านนั้นก็มีเนาะ
ร้าน ร้านไทยฟู้ด
ที่เมื่อวันเกิดแอนและที่พี่ยูโรซื้อมาที่พี่เสือไปพากันไปซื้อน่ะ
แล้วไทยฟู้ดของเยอะอยู่นะ มีทุกอย่าง
ที่มันเป็นเหมือนน้ำมันไม่ใช่น้ำมันงางามไข่เป็ดย่าง
เมื่อนี้นะฮะเป็นเราไหมนะบ่เสือ
เราสิคะคนละร้อยนะ
คนละรถอ่ะ
ทางพุ่น
จ้า ทั้งหมดเจ็ดร้อยมีเจ็ดห้อง
อืม
ได้แล้วสองร้อย
เจ้านะ
อีกห้าร้อย
เรากันสองสามคนเมื่อวาน
บอกแล้วไปเล้ามันนะ
เอาแบบสั้นเลยเหรอ
พ่อกับป้าดาเหมาเลยมัน
แบบเล็กนะ
อันเนี้ย
นะเมื่อวานนี้เขา
ใส่
สอง
ไม่ได้เหมา
เบอร์ห้า
เสาห้า
ไม่ได้เราด้วย
นั่งช่วยกันแป๊บเดียวปั๊บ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 ถ้ามีคนผ่า
แก้ไปเพิ่มไหม
ยิ่งคนผ่าไม้ยิ่งเร็ว
ถ้าเมื่อวานนี้จะไปเลย
ถ้ามีคนผ่ายิ่งเร็ว หนึ่งอะคนผ่ามาแล้ว
ไปห้างฉันนี่
อืม
จัดไปกำลังเสริมกำลังเสริม
นี่ก็เหลาไปเหลามาจะเล่นนิ้วก้อยหายกันเสือ
ดีนะโดนแค่เล็บ
เจ้าของเยอะ อ่าอิ่มแล้ว
เหลาไม้เป็นงานถนัดของเรา
นี่ก็ประมาณนี้นะคะ เราให้สวยด้วยนะหลังไม่สวยมันไม่น่าจะโอ้ตำลึงไม่ได้นี่มันน่าต้มนั่นนะ
ต้มจืดป้าทบ้าน
จะต้มให้กิน
เราสวยเมื่อก่อนรู้ไหมว่าอาชีพค่อยทำอะไร
เก็บตำลึงขาย
อยากรีบไลฟ์แล้วอะ
มีที่ไหน
ใช่ไหม
อาชีพข่อยเมื่อก่อนน่ะข่อยเฮ็ดหยังจังหวัดตักบ่
คุณยายพูดมีไลฟ์สดเลย
มัน
มันนิ่มดีนะไม่เคยกินครั้งแรก
เก็บมามันต้องเด็ดเลยถ้ามันไม่เด็ดใบมันเหี่ยว
ก็จะคั่วใส่หมูตอนเที่ยง
หืม
ว้ายย่ามันไม่นิ่มแล้วยังไงมันก็ไม่นิ่ม
คั่วใส่หมูตอนเที่ยง
ไม่นิ่มบ่
อืมระวังดีๆถ้ามันนิ่มก็กินไม่ได้
อร่อยไหม
ขนมถังแตก
เมื่อวาน
ซื้อหมู่บ้าน มิวน้ำเพิ่มมิวอันนี้นะตังยังน้ำยาบ่
เลือกสีแดง
อยู่นี่
อืมน้ำน้ำ
น้ำอะไร
ไม่ได้เพื่อกิน
ฮะ
น้ำเอามาเสิร์ฟกับข้าว
บอกนะสุดท้าย
อืม
เอาไปด้วยนะผักเกรงใจนะ
อืม
เอามา
เอายังไม่ได้เทน้ำมันลง
ยังไม่ได้ได้เสือหอมหอมเสือนะ
อืมอืมทำไมมันแบบว่า
ยังไม่ได้เลยค่อยนะ
เป็นไร
ยาดมเสือหอมนะมา
เสือหอมมันยังไม่ได้เลยยาดม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ทวงเลยนะจะบอกให้
สวัสดีค่ะ
เดินไปเอาเลยจะเอากี่อัน
นี่ก็คงจะเป็นยาดมตัวแทน
อืม
ไม่ได้เป็นอะไร
หืม
รีบจบคลิปเหรอ
รีบจบคลิปแล้ว
เกือบจะล้มแล้ว
หอยยังเหลือตั้งเยอะไหมคะ
ได้มันโดนน้ำ
ไม่เยอะมาก
เกือบจะได้ช็อตเด็ดแล้ว
กินแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
โดนน้ำหมิว
ประมาณนั้นเหรอมันคือยังไม่หมดแล้ว
ลืมกดถ่ายเหรอ
นี่แล้วอยู่กับตาผู้เจ้าค่อยวางไว้นี่ค่อยวางไว้นี่อยู่ประดานะจักแล้วค่อยมีเห็นค่อยว่ารู้ว่าความลืม
ปัญหาเราที่ลืมเลยนะ
ความลืมนั่น
ปัญหาเราไปวัด
จะว่าจะวางไว้นี้ ที่แท้อยู่กับตา
ดีนะไปวัดแล้วไม่ลืมค่ะ
ความลืม
ไปตรวจร่างกาย เราโฟกัสอย่างอื่น
แกนผ่านนะได้นะ
ก็
ได้เหรอ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ก็สรุปแล้วแล้วกันนะฮะ
เอาเลย
ไม่เขาถึงต้องล้างหรือเปล่า
มันย้อนแสง
เว้ยเห็นตรงนั้นแล้วอยากกินอะไรกินแล้วอยากอะไรไม่ได้
อันนี้ก็ไม่ได้อีก นี่ไง
เดี๋ยวเขาออกเขา
มันต้องสูงกว่านี้
เข้าไป
ไม่เป็นไรกล้องเราสูง
อืม
นี่
เวลาจบเลย
นี่
จบเลยไหม
อ่ะดาด้าดาด้า.